오빠라는 뜻이에요.
พี่เบ้า ซื้อเยอะๆนะคะพี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะ ซื้อเยอะๆนะคะ
พี่บ่าวตายแน่ค่ะ
ร่อยจังบู
เลยจังกู
마, 엄청 맛있다.
เลยจังกูเลยจังกู พี่เบ้า
อันนึงเครื่องเครื่องใครดับตอนนี้หน้าจอ
พี่เบ้าฮู พี่เบ้า ซื้อเยอะๆนะคะพี่เบ้า ซื้อเยอะๆนะคะ
น้องสาระ
อร่อย
อร่อยแรง
อร่อยแรง
อ่า
พี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะ
อืมเดี๋ยวก็มีเรื่องหรอกเดินไปแบบเนี้ยเดินไปไหนก็ผีบ้าซื้อเยอะนะคะ You want fighting เหรอ ฮะ you ซื้อของเนี่ยสมมติ I เป็นคนขายเนี่ย you you talk with ชาลี ผีบ้าซื้อเยอะๆนะคะอ่ะ
พี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะ
นี่วิชาลี วิชาลีเลยอ่ะ
พี่เบ้าซื้อเยอะๆนะคะ
เฮ้ย
อร่อยแรง
อืม